สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกับละจ้าพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัย ซ้อแอนอรดี 8 ตุลาคม ครบรอบ 8 ปี เข้าสู่ปีที่ 9 หมอลำใจเกินร้อย FC แห่คอมเมนต์รัวๆ พี่น้อง ก็คือว่าล่าสุดมื้อวานนี่ 8 ตุลาคม มันครบรอบ 8 ปี หมอลำใจเกินร้อยเนาะพี่น้อง บอสบอยลาวก็ได้โพสต์แคปชั่นไหว้พระ แล้วก็ซื้อผลไม้รากไม้มาไหว้พระพี่น้อง ลาวก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้แหละพี่น้องจ๋า 8 ตุลาคม ครบรอบ 8 ปี เข้าสู่ปีที่ 9 ที่ลูกสร้างหมอลำใจเกินร้อย สร้างผลงานออกสู่สายตามหาชน ขอให้เป็นหมอลำที่มีพี่น้องแฟนๆ ที่รักใคร่แบบนี้ตลอดไปนะครับ พี่น้อง FC กำลังไหลเข้ามา ส่งกำลังใจให้บอสบอยพี่น้อง ก็ขอให้บอสบอยเฮงๆ ปังๆ ตลอดปีและตลอดไปเด้อจ้า ท่านนี้ก็ว่า ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ให้แฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยต้อนรับล้นสนามล้นเวทีทุกพื้นที่ มีพี่น้องสนับสนุนทั่วฟ้าเมืองไทยสมหวังดังที่ใจปรารถนานะคะ เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อจ้า FC ท่านนี้ก็ว่าหลายๆ ท่านก็มีแต่ว่าเฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อบอสบอย สาธุค่ะ เฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะ ใจเกินร้อย บอยศิริชัย แอนอรดี พี่น้อง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ขอให้ใจเกินร้อยประสบผลสำเร็จราบรื่น เจริญรุ่งเรือง เฮงๆ ปังๆ ตลอดไปจ้า ท่านนี้ก็ว่าขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ จ้า ขอให้ปีที่ 9 เป็นปีที่ปังๆ มีแต่เรื่องราวดีๆ เข้ามาสู่ใจเกินร้อยเด้อจ้า พี่น้อง FC ท่านนี้ก็ว่าขอให้มีแต่คนฮักคนหอม มีงานหลั่งไหลเข้ามาอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เด้อจ้า ปังๆ เด้อจ้า พี่น้อง FC ท่านนี้ก็ว่าสุขสันต์วันครบรอบ 8 ปีนะคะ ขอให้คณะหมอลำใจเกินร้อยเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มีคนนิยมชมชอบ ติดตามมากมาย เป็นขวัญใจของคนไทยและต่างประเทศตลอดไปนะคะ สาธุ ขอให้ใจเกินร้อยเจริญรุ่งเรืองเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปจ้า สาธุอนุโมทนาจ้า เฮงๆ ปังๆ รวยๆ จ้า บอสบอย ซ้อแอน ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อจ้า ทุกอย่างราบรื่น ลูกน้องทุกคนตั้งใจทำงานเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง ขอให้พี่น้อง น้องเพชรน้องพลอยเป็นเด็กน่ารัก เลี้ยงง่าย โตไวๆ นะคะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปจ้า อีกท่านนี้ก็ว่า เป็นที่นิยมชมชอบแฟนคลับตลอดไปและตลอดกาลค่ะ ขอชื่นชมบอสบอย อายุยังน้อยสร้างวงด้วยลำแข้งตัวเองเก่งมากค่ะ เป็นกำลังใจให้ตลอดไปนะคะ เฮงเฮงปังปังสุขสันต์วันครบรอบ 8 ปีของใจเกินร้อย ขอให้ปังปังขอให้คิวงานเต็มทุกปี ขอให้เงินเข้ามาร้อยล้านพันล้าน จ้าเฮงปังปังรวยๆจ้าแม่นพี่น้องจ้าก็ขอให้บอสบอยซ้อแอนเฮงเฮงปังปังรวยๆเด้อเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางเฮงเฮงปังปังรวยๆตลอดไปจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็ ฝากคอมเมนต์ไว้เด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวมี ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย